ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับอ่ะนะครับหลังจากที่หลายคนถามหารถไถนะครับก็มีมาอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับเป็นพิเศษจักหน่อยนะครับเพราะว่าหยังนะครับ อ่านี่เนาะมีหางไถนะครับนี่นะครับ มีหางไถนะครับ ปกติสิบ่มีหางไถเนาะปกติสิมีแต่ผานหน้านะครับ ตอนนี้มีแค่สองคันเนาะนะครับสีเขียวกับสีแดง สีเขียวกับสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม อ่าข้างหน้านี่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเป็น พี วี ซี เป็นหยังเนาะนะครับแข็งแรงอยู่แต่ข้างหลังนะครับเหมือนคลิปที่ผมรีวิวการใช้งานนั่นแหละนะครับที่บอกไปนะครับ ตัวข้างนี่สิเป็นอาพาร์ทวูดเนาะนะครับเล่นหยังก็ให้ระวังแน่นะครับ อ่าอยากไปไถอยากไปหยังก็แล้วแต่เนาะนะครับแต่ก็ระวังมันหักแน่นะครับ แต่ผมก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่ารถผมเป็นโมเดลนะครับเอาไว้ทะแล่นเล่นทั้งโคกทั้งหยังธรรมดา นะครับใครอยากไปไถก็แล้วแต่นะครับ อ่า ตัวพานนี่อาจจะบ่ตรงบ่บ่หยังแน่นะครับนี่เนาะ นะครับว่ามันอาจจะมีเบี้ยวมีหยังแน่นะครับ สีเขียวคือกันเนาะนะครับ แขนดึงในแบบนี้นะครับ อ่ารุ่นนี้แบบมีปีกนะครับพานหน้ามีปีกแบบแบบนี้เนาะ ใส่ปีกมานะครับผมอ่า โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะให้เบิ่งสีเขียวก่อนนะครับนี่ อ่ะส่วนสีแดงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมเนาะ นะครับ อ่าถามว่าตัวเก่ามีบ่ตัวที่มีแต่ผาหนามีนะครับเหลือคันเดียวนะครับ เฮ็ดเพิ่มอีกคันนึงเนาะสีแดงนะครับ อ่าผานหลังใส่อิหยังนะครับนี่ผานหลังใส่ตัวนี้ของมันนะครับแต่ว่าซุมมีผานหลังแบบเนี้ยมีตัวนี้บ่มีนะครับนี่มีมีมีนะครับแถมไปให้เบิดนะครับผมเก็บไว้กับหกเฮียนซื่อๆนะครับแบบมีผานหนามีคันนึงสีแดงนะครับ อ่าตัวเนี้ยจะแถมนี่ไปให้นำนะครับนี่หมอเตียวใหญ่ อ่าสิบ่เฮ็ดกระจกให้ข้างให้แล้วนะครับเพราะว่าเฮ็ดไปแล้วมันบ่สวยไหม แบบนี้มันสวยกว่านะครับเดิมๆมันนี่มันสวยกว่านะครับ แล้วจะแถมนี้ไปให้แทนนะครับผมสำหรับ อ่า รถไถคันนี้นะครับ อ่ะนะครับ ใครสนใจเนาะนะครับทักมาได้นะครับในเพจนะครับส่วนราคาบ่นะครับราคา อ่าหกร้อย ยี่สิบบาทนะครับอ่ะยี่สิบบาทขอเป็นค่าส่งเนาะ นะครับปกติบ่ได้ดอกค่าส่งยี่สิบนะ นะครับค่าส่งของผมเป็นร้อยพุ่นนี้ นะครับแต่ขอค่าส่งยี่สิบนะครับอ่ะหกร้อยยี่สิบเนาะ นะครับอย่างนี้นะครับอ่ะส่วนตัวนี้แค่ผาหนาเท่าไหร่อ่าตัวนี้ก็สี่ร้อยแปดสิบอ่าสี่ร้อยห้าสิบนะครับ นี่เนาะ สี่ร้อยห้าสิบนะครับมีแต่ผาหนา นะครับ อ่ามีผาหน้าแล้วก็มีอ่าผาหลัง หกร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะ อ่ะสนใจก็ทักมาได้นะครับในเพจนะครับ PS TV นะครับผม